เอาอีกแล้วเมสซี่ยิงอีกแล้วนะครับเมสซี่ยิงไกลคมกริบนะครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตูไปอย่างสวยงามในนัดล่าสุดเลยนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับลิโอเนลเมสซี่นะครับพาทางอินเตอร์ไมอามี่บุกถล่มฟิลาเดลเฟีย 4-1 ในศึกลีกคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันก่อนครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผมเกมนัดนี้นะครับเป็นบอลศึกลีกคัพรอบรองชนะเลิศนะครับคือแข่งนัดเดียวจบไม่มีโอกาสให้แก้ตัวไม่มีเสมอนะครับต้องหาคนแพ้ชนะเท่านั้นนะครับเริ่มเกมได้แค่3นาทีนะครับโจเซฟมาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์ไมอามี่ซัดด้วยขวาเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับทำให้ไมอามี่ขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับต่อมาในนาทีที่20เกิดช็อตลูกสวย The God The King ลิโอเนลเมสซี่เลี้ยงมาจากครึ่งสนามนะครับก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาซัดด้วยซ้ายนะครับระยะประมาณ35หลาเข้าไปอย่างสวยงามนะครับลูกนี้ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ด้วยน้ำหนักทิศทางเรียกได้ว่าคมกริบนะครับเท่ากับว่าตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำไปก่อน2-0ต่อมาในนาทีที่ 45+3 ก่อนที่จะหมดครึ่งแรกนะครับเด็กเก่าบาร์เซโลนาแบ็กซ้ายจอมเก๋าจอห์นนี่อาบานะครับซัดประตูปิดกล่องจนจบเวลาครึ่งแรกเท่ากับว่าตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำไปก่อน3-0นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับมาครึ่งหลังนะครับผัดกันตั้งรับผัดกันบุกผัดกันรับนะครับจนนาทีที่73นะครับฟิลาเดลเฟียตีไข่แตกได้สำเร็จเบโดย่านะครับเป็นคนที่ตีไข่แตกให้ฟิลาเดลเฟียนะครับต่อมาในนาทีที่84เดวิดลุยกองกลางของอินเตอร์ไมอามี่นะครับยิงปิดสกอร์ไปได้และจบเวลาการแข่งขันเท่ากับว่าตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่บุกไปชนะฟิลาเดลเฟียถึงถิ่น4-1และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศสุดเกินลูกพี่สุดเกินเบอร์นะครับนี่มาแค่6นัดนะพาอินเตอร์ไมอามี่เข้าชิงแชมป์ซะแล้วนะครับไปเวเก่งเวเทพซะแล้วอ่ะและไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเด็กเก่าบาร์เซโลนาจอห์นนี่อัลบาครับยิงกับเขาด้วยนะเกมนี้นะครับเหลือแค่บุสเกตที่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสกอร์ให้กับตัวเองนะครับ แต่ที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับลิโอเนลเมสซี่เพราะคุณจะโหดอะไรขนาดนั้นครับเลี้ยงมาจากครึ่งสนามนะครับไม่มีใครคิดว่าจริงๆนะครับอยู่ดีๆดุมๆๆๆนะครับโอ้โหแล้วน้ำหนักทิศทางโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ เอาไปเอามานะครับ เมสซี่จะพาอินเตอร์ไมอามี่เป็นแชมป์เฉยเลยนะไมอามี่นะครับจากที่อยู่บ๊วยแทบจะไม่ชนะใครเลยนะครับเมสซี่มาพาคว้าแชมป์นี่ขนาดเล่นแค่6เกมนะครับไมอามี่ยังเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เมสซี่ยิงไปถึง9ประตูนะครับแอสซิสต์อีก1ลงเล่นแค่6นัดนะกะจะเอาดาวซันโวเลยเพราะคุณนะครับนี่แหละถึงต้องบอกว่าทำไมเราควรมีนักเตะที่เป็นแบบเมสซี่ไว้ในทีมนะครับนักเตะที่เป็นระดับโลกนะครับจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้เสมอนะครับนัดต่อไปนะครับชิงแชมป์วันอาทิตย์ที่20จะเจอกับทางเบสวิลนะครับเพื่อนๆคิดว่าเมสซี่จะพาคว้าแชมป์ได้ไหมนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแจ้งใหม่อีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ